ออร่าเจ้าสาวจับเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงสาวมายด์ ลภัสลัลหลังแฟนหนุ่มพายสุนิต ภิรมย์ภักดี สกอตทายาทสิงห์คุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาอัปเดตว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมงาน และมีแพลนจะจัดงานฉลองมงคลสมรสในช่วงเดือนธันวาคมปีนี้ ล่าสุด 25 กุมภาพันธ์ 2568 มายด์ ลภัสลัลก็มีเรื่องให้แฟนๆ ได้เซอร์ไพรส์อีกครั้งหลังออกมาเปิดเผยว่าได้จดทะเบียนสมรสกับพายสุนิต ภิรมย์ภักดี สกอตแล้ว พร้อมโชว์ใบทะเบียนสมรสให้แฟนๆ ได้ชมด้วยแม้ จะยังไม่ได้วันแต่งงาน แต่ตอนนี้ก็ใช้สถานะสามีภรรยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสาวมายยังเผยโมเมนต์ฉลองครบรอบรัก 8 ปีด้วยว่า Today last year time flies. We never had an anniversary date and always discussed when it was. So from now on we agree that today is our anniversary. Happy 8th anniversary, my other half. I am so happy to have you in my life. Can't wait for our most fun part coming very soon. วันนี้เมื่อปีที่แล้วเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เราไม่เคยมีวันครบรอบเลย และคุยกันตลอดว่าเมื่อไหร่ ดังนั้นจากนี้ไปเราจึงตกลงกันว่าวันนี้เป็นวันครบรอบของเราสุขสันต์วันครบรอบ 8 th อีกครึ่งหนึ่งของฉันฉันมีความสุขมากที่มีคุณอยู่ในชีวิตแทบจะรอไม่ไหวแล้วสำหรับส่วนที่สนุกที่สุดของเราที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้